สวัสดีค่ะ มาพบกับรายการมุมหมอพืชยูนิไลฟ์กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้จะมาพูดถึงปัญหาของเกษตรกรผู้ปลูกอ้อย ที่เจอกันในทุกๆปี และแก้ปัญหาได้ค่อนข้างยากค่ะ เคยเจอกันไหมคะ เวลาเราเดินลงไปในแปลงอ้อย แล้วเจออาการอ้อยยอดเหี่ยวเป็นหย่อมๆ ระยะแรกอ้อยยอดเหี่ยว ต่อมาจะเปลี่ยนเป็นอาการแห้ง สีน้ำตาลอ่อน ถ้าเราดึงยอด ยอดจะหลุดติดมือออกมาได้อย่างง่าย และจะพบหนอนกอที่กำลังเข้าทำลายอ้อยอยู่ค่ะ หนอนกออ้อยมีหลายชนิด ยกตัวอย่างเช่น หนอนกอลายจุดเล็ก หนอนกอลายจุดใหญ่ หนอนกอลายใหญ่ หรือหนอนกอแถบลาย หนอนกอสีขาว และหนอนกอสีชมพูค่ะ การเข้าทำลายก็จะคล้ายๆกัน เข้าทำลายทุกระยะการเจริญเติบโตของอ้อย โดยเฉพาะอ้อยระยะแตกกอ ทั้งอ้อยปลูกใหม่และอ้อยตอค่ะ ตัวเต็มวัยจะมาวางไข่ช่วงอ้อยที่กำลังแทงหน่อขึ้นมา ต่อมาในระยะหนอนก็จะเข้าทำลายยอด ลำต้น หรือโคนต้น ทำให้เกิดไส้กวงหรือเป็นแผลภายใน หากมองจากภายนอกก็จะเห็นว่ายอดอ้อยเหี่ยวและแห้งตายค่ะ หนอนกออ้อยเป็นแมลงศัตรูพืชที่สำคัญเป็นอันดับต้นๆ ที่สร้างความเสียหายให้กับผลผลิตอย่างมาก โดยเฉพาะพื้นที่ที่เจอภัยแล้ง เช่น พื้นที่เขตภาคอีสาน หนอนกออ้อยจะระบาดอย่างรุนแรง ทำให้ผลผลิตเสียหายอย่างมาก เพราะต้นอ้อยจะไม่แตกหน่อใหม่มาทดแทนได้ ผลผลิตก็จะเสียหายไปค่ะ วันนี้ยูนิไลฟ์จะมาแนะนำวิธีการป้องกันกำจัดหนอนกออ้อยให้มีประสิทธิภาพ มีวิธีไหนบ้างไปดูกันค่ะ การป้องกันกำจัดหนอนกออ้อยมีหลายวิธี เริ่มตั้งแต่การเลือกท่อนพันธุ์อ้อยที่ต้านทานต่อหนอนกออ้อย และการคัดเลือกท่อนพันธุ์ที่ไม่มีหนอนกออ้อยติดมาด้วยค่ะ 2. การใช้แรงงานคนเมื่อพบอาการยอดเหี่ยวให้ดึงออก และกำจัดหนอนกออ้อยออกจากแปลงไปค่ะ และ 3. การใช้สารป้องกันกำจัดพ่นสารป้องกันเมื่อพบตัวเต็มวัยหรือผีเสื้อบิน เพื่อคุมไข่ ผีเสื้อจะวางไข่ได้น้อยลง จะลดการระบาดของหนอนกออ้อยในแปลงได้อย่างดีค่ะ แนะนำให้ใช้วอเดอร์ 300 กรัมต่อน้ำ 200 ลิตรค่ะ หรือถ้าพบการระบาดของหนอนกออ้อยมากกว่า 10% แนะนำให้ใช้สารป้องกันบวกกับสารกำจัดค่ะ แนะนำเป็นวอเดอร์บวกเวนเวิร์ดหรือดีฟิต50 หรือไตฟอสหรือคอลลิงหรือฟิปเปอร์ค่ะ ควรพ่นในเวลาเย็นถึงค่ำจะช่วยกำจัดทั้งตัวเต็มวัยที่บินในเวลากลางคืน และตัวหนอน และควรสลับกลุ่มสารโดยใช้กลุ่มสารเดิมไม่เกิน 2-3 ครั้งเพื่อป้องกันการดื้อยานะคะ วอเดอร์ สารกลุ่ม 15 เป็นสารประเภทกินตาย สัมผัสตาย ยับยั้งการเจริญเติบโตของแมลง ทำให้หนอนไม่สามารถลอกคราบได้ หนอนพิการ ลำตัวอ่อนนิ่ม ปริแตกง่าย หยุดการทำลายพืชทันที ช่วยคุมไข่ ตัวเต็มวัยจะวางไข่ได้น้อยลง ตัดวงจรการระบาดของหนอนได้อย่างดีเยี่ยมค่ะ ปลอดภัยทั้งมนุษย์ แมลงที่มีประโยชน์ และสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ เวนเวิร์ด สารกลุ่ม 13 สารกำจัดแมลงชนิดถูกตัวตายและกินตาย แทรกซึมจากบนใบสู่ใต้ใบได้ดี กำจัดแมลงได้อย่างทั่วถึง ส่งผลต่อระบบหายใจของแมลง ทำให้แมลงขาดพลังงานและตายได้ในที่สุด กำจัดหนอนดื้อยาได้อย่างดีเยี่ยม เป็นสูตรเย็น ปลอดภัยต่อพืชทุกระยะ ระยะปลอดฝนสั้นเพียง 1 ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ ดีฟิต 50 สารกลุ่ม 1B สารกำจัดแมลงชนิดกินตาย ถูกตัวตาย ออกฤทธิ์ต่อระบบประสาทของแมลง ทำให้แมลงทรงตัวไม่ได้ เกาะไม่ติด ร่วงหล่น และตายได้ในที่สุดค่ะ สารแทรกซึมผ่านใบ กำจัดแมลงทั้งบนใบและใต้ใบได้อย่างทั่วถึง ควบคุมการระบาดของแมลงได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ไตฟอส สารกลุ่ม 1B เป็นสารกำจัดแมลงชนิดแทรกซึม และถูกตัวตาย ออกฤทธิ์คุ้มครองพืชได้นานค่ะ คอนลิง สารกลุ่ม 6 ออกฤทธิ์ถูกตัวตายและกินตาย ทำลายระบบประสาทและการทำงานของกล้ามเนื้อของแมลงค่ะ แมลงจะหยุดเข้าทำลายพืชทันที แทรกซึมเข้าสู่ใบพืชได้อย่างรวดเร็วค่ะ ฟิปเปอร์ สารกลุ่ม 2B เป็นสารกำจัดแมลงชนิดถูกตัวตาย กินตาย กำจัดหนอนกออ้อยได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ แนะนำให้ผสมคาวเวอร์กรีนทุกครั้งที่พ่นสารป้องกันกำจัด เพื่อปรับสภาพน้ำ เพิ่มการดูดซึมสารทุกครั้งที่พ่นสารนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ รู้วิธีการป้องกันกำจัดหนอนกออ้อยกันไปแล้ว อย่าลืมนำไปใช้นะคะ หากท่านไหนยังมีข้อสงสัยหรือคำถามก็สามารถคอมเมนต์ไว้ในใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ